ข้าวเหรอ หิวจริงอะไรจริง หิวมากแหละ เอาจะไปจับมันทำไม
ก็จะกลัวเว้ย
เบิร์ดมันชอบจับ
ใช่อ่ะ
ไปอยู่ที่ตูด
อ่าไปเนี่ย
มาดูกันว่ามันออกอะไรบ้างนะลูกค้านะ รับลูกรีวิวแจ้งได้เลยใครรับหลายลูกแจ้งนะลูกค้าค่ะ ตัวนี้งานญี่ปุ่นนะคะ
มาดูกันนะออกมาเดี๋ยวหัวแล้วหัวเออ ไปถอยก่อนไป ไปเสี่ยงผู้ชายไปเร็วไปเสี่ยงทานเร็ว
ตัวนี้งานญี่ปุ่นนะลูกค้า
ขานี่น่ารักมากเลย
แบลเบล ใส่แบลเบลนะลูกค้าวายทูเค
ใครรออยู่นะลูกค้าใครรออยู่นะ
มาว าย ทู เค
ใครรออยู่นะมีตรงเลยนะ
นี่ Uniqlo นะคะ
มีตรงมีเต้าด้วยนะมีเต้าด้วย นี่ลูกค้าจะปนแบบนี้หน่อยนะ
มันจะมีเสริมเต้าด้วยนะคะเท่าที่ลูกค้าแจ้งมาใส่เดี่ยวมีลูกไม้
มีตรงมีเต้าด้วยนะบางตัวลูกค้าใส่เต้ามาด้วย
มันมีบางตัวแบบมีเสริมฟองน้ำอย่างนี้ลูกค้า
ใช่
ใครชอบแบบชุดแบบเสริมอย่างนี้นะกล้ามแบบอย่างนี้นะคะ มันเหมือนมันจะกึ่งกึ่งกล้ามด้วยซ้ำนะลูกค้า อันนี้คือเพิ่งเห็นเลยนะของ รีวิวพร้อมกันนะคะ
เพิ่งเห็นนะลูกค้านะเห็นพร้อมกันนะเพิ่งเปิดนะดูพร้อมๆกันลูกค้าเห็นพร้อมกัน ได้ทุกตัวนะลูกค้าได้ทุกตัวที่เห็นเห็นทุกตัวที่ได้นะ
สายเดี่ยวนะคะลูกค้า อาจจะแบบคร่าวๆมันเยอะจัดเยอะจัดบอก
นี่ ประหลัดบอกประหลัดบอกเลยประหลัดไม่บอกแต่ต้องบอกเอง อันนี้ดูสายเดี่ยวแบบขอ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 บ นี่จะเป็นแบบนี้นะลูกค้านะนี่นี่นี่
ล่ะ เออ บางตัวมีเสริมโครไอ้เสริมเต้าด้วยนะลูกค้า
ใช่บางตัวแบบไม่ต้องใส่ก็มีเต้าขึ้นแล้วนี่นี่
เสริมฟองน้ำ
นี่ลูกค้า จะออกปนแบบกล้ามๆหน่อยเนาะ
เป็นสายเดี่ยวปนกล้าม
ใช่ กล้ามนะลูกค้านะบอกก่อนนะเห็นพร้อมๆกันนะลูกค้านะ
ป้ายเป็นสปาเกตตี้นะคะแต่ว่าปน มีปนเนี่ย
นี่ลูกค้าดู
มีนมตรงนี้ด้วย
ไม่ต้องใส่ก็มีนมแล้วนี่
ตัวนี้เป็นครอป คล้ายๆกล้ามเสริมฟองน้ำนะลูกค้าตัวเนี้ยเนี่ย นะคล้ายๆกล้ามเสริมฟอง
อุ้ยอันนี้มีแถมมาลูกค้า
ลูกไม้
ผ้าสะอาดใช้ได้เลยลูกค้า สะอาดนะลูกค้านะ สายเดี่ยวบนแบบกล้ามอ่ะลูกค้า นี่มีมีฟองมีตรงมีเต้า
ใส่ยังไงวะ
อืมนั่นแหละนั่นแหละ
ยังไว้นะยาย
แล้วคร่าวๆนะลูกค้าเยอะมาก เดี๋ยว
อาจจะรีวิวแค่คร่าวๆนะลูกค้านะ
เยอะมากประมาณสามร้อยกว่าตัว เกินป่ะพี่
ไม่รู้อ่ะ
โอ้อยู่เปล่าสามร้อยไม่อยู่นะ
เกินแน่
หิวข้าว
ประมาณนั้นแหละลูกค้าเยอะ เยอะจริง มันเยอะมากอะลูกค้า
ๆสายเดียวปนกาม
กดเลยนะ
ปนกามเสื้อกาม
กาม
กาม
กล้าม
กล้าม ดูไม่ดูเลยพี่ มันทาง
นี่ลูกค้า
ไม่รู้เขาดูดูคนอะไร
นี่ลูกค้าตัวนี้สวยมากเลย นี่ลูกค้ามีลูกไม้
ค้างอีกแล้วเหรอ
นี่
ทางนี้แหละ
นี่ลูกค้า
ค่ะถ้าไม่ตอบแชท เด้งมาอีกทีนะคะ เฟซมันค้างอ่ะ
นี่ลูกค้า นี่ลูกค้าตรงแบบมีตรงมีเต้านะลูกค้านะ
ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะคะลูกค้า ประมาณใส่เดี่ยวผสมกล้ามนะคะ
นี่
มีขอบมีอะไรประมาณนี้ ใครรับลูกรีวิวแจ้งนะคะลูกค้า
กลับด้านนะมีลูกไม้ลูกค้า รับได้นะจ๊ะส่งรอบวันนี้ทันนะลูกค้านะ
หลายตัวมีเสริมฟองน้ำข้างในอยู่แล้วนะ
ผ้าใหม่นะลูกค้าสะอาดใช้ได้ลูกค้านี่
ไอ้นี่มันแกล้งเปล่าวะ ดูมันดิ
จะเล่นตามเรื่องนะอ่าลูกค้ามันมีแบบมีมีแบบเสริมฟองน้ำให้นะลูกค้านะ
ใช่ หลายตัวผสมฟองญี่ปุ่นอะนะจะชอบใส่อย่างเงี้ย
ใช่ มีค้าพงค้าแบรนด์นะมีแบรนด์อยู่แล้วนะลูกค้านะ
น่ารักบางตัวนะลูกค้ารูดสายข้างหลังได้ลูกค้าไปรูดเอา
ใช่มีสายแบบเสื้อในอ่ะลูกค้าขยับได้ สั้นยาว มีสั้นมียาวลูกค้า
ไขว้ยังไงวะ ไขว้
เนี่ยลูกค้า เยอะมากอะลูกค้าจะให้ดูคร่าวๆนะลูกค้านะ
อืม
ดูหมดไหวอ่ะวันเนี้ย
เป็นสายเดี่ยวแฟชั่นเหรอลูกค้า
เยอะมากเลยลูกค้า มันเป็นแฟชั่นนะลูกค้านะมีลูกไม้บ้างไม่มีบ้างนะลูกค้ามีเสริมตรงเสริมเต้าบ้างลูกค้า เอากล้ามนิดๆ
รีวิวไม่หมด
นี่ลูกค้าดู
ยังไม่หมดด้วย เยอะเกินไงฮะ
อะไรอ่ะ เดี๋ยวรออีกสองสามงาน
จะให้ดูคร่าวๆอ่ะลูกค้างานมีเยอะลูกค้า ให้ดูหมดทุกตัวโอ้โหไม่ได้รีงานอื่นแล้วลูกค้าเยอะมาก เนี่ยลูกค้า มีบงมีแบรนด์นะลูกค้านะ
มีทั้งขอบ ทั้งขอบทั้งเอ่อกล้ามเลยนะคะ
ใช่เนี่ย
ใส่ยังไงวะ
ไหนลองใส่เดียวมีสกงสกราม
ยูนิโค
แบรนด์มีอยู่แล้วลูกค้า
แบรนด์ไม่อยู่แล้วนะครับ
แบรนด์มีอยู่แล้วนะ
ประมาณนี้
นี่ประมาณนี้นะลูกค้านะประมาณนี้นะมีลูกมองลูกไม้ด้วยนะนี่นี่
นี่ประมาณนี้ นี่ลงไม้
นี่ลูกค้าดูมีสม็อกได้นะนะแบบรูดได้เหมือนเสื้อในอ่ะลูกค้าปรับได้ ปรับระดับได้นะลูกค้านะ
มันเยอะจังวะ
เยอะจัดประหลัดบอก
เยอะมาก
เยอะจัดประหลัดบอก
นี่
ไอเดียว
ใครชอบแนวนี้ก็มานะคะ ตัวนี้เป็นกระสอบญี่ปุ่นนะลูกค้า
ใช่ รับได้นะลูกค้านะลูกรีวิวก็รับได้นะจ๊ะขายเหมือนกัน
มาครับ
ค่ะ นี่มีตรงมีเต้าให้ด้วยนะบางตัวนะเสริมเสริมโครงให้ลูกค้า
เหมือนบ้านเราไหม
นี่ลูกค้า โอ้ยใส่ดงใส่เดี่ยวก็เยอะอยู่
กลับบ้านเราแล้วอย่าจับกล้องโอเคเดี๋ยวบอกนะเราจะไม่ช่วย
ผ้าสะอาดใช้ได้ลูกค้านี่
นี่
เนี่ยลูกค้าดู
มาดู
นี่เสริม
ลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะลูกค้านะ
ใช่ส่งรอบวันนี้ทันนะลูกค้านะ เจ้าลูกใหม่ก็มีนะจ้าลูกใหม่ก็มีเยอะเลย นี่ลูกค้าดูเก๋เก๋
เก๋
เก๋เก๋เก๋นะไม่ใช่ก้อยนะเก๋
เฮ้ยหวานเจี๊ยบ
นี่ลูกค้าหวานก็กินเลยลูก
ค่ะมายืนมาเก็บที่หา
แตงโมไม่ต้องกิน นี่
เข้าเข้า
นี่
จะให้ดูคร่าวๆนะลูกค้านะ
เอาเก้าอี้ไหม
ไม่ต้อง
นี่โอ้โหจะกินอย่างดีเลย
หาทีละคน
เนี่ยลูกค้าตัวมันจะเสริมนี่มาเยอะอยู่นะเสริมแบบเสริมเต้าอ่ะลูกค้า เสริมแบบเสื้อในอ่ะด้านใน
นี่
โอ้โหดูดิเพชรพลอยแบบประดับประดาเต็มไปหมดเลยลูกค้าดู
Flaws so subtle they're nearly undetectable at first.
มีบงมีแบรนด์นะค่าบงค่าแบรนด์ค่าสีเลยลูกค้า
Would you notice them?
ราคาไซส์เหมือนกันมีเล็กมีใหญ่ สวย
ทางไว้หนึ่ง
เนี่ยลูกค้า
เออ โทรศัพท์อะไรไม่รู้เป็นที่
น่ารักน่ารัก
นี่
โทรศัพท์หรือเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ
เกินปุ้ยหมุย
อืมน่ารู้จักปุ้ยมุ้ยด้วย นี่ไปห้อย
พูดตามในยิงเขาพูดบอกเกินปุ้ยหมุย นี่
เนี่ยลูกค้ามีตรงมีเต้านะมาเสริมตรงเสริมเต้านี่
นี่สายเดียวเยอะมาก
เสริมตรงเสริมเต้าลูกค้าสวยๆ ผ้าสวยสวยนะ สะอาดเลยลูกค้าสะอาดใช้ได้ลูกค้านี่
อ๋อมันก็
จำนวนเยอะมากลูกค้า
นี่ยูนิโคเอาไป
ปลายหลุด ปลายหลุดแถมมาลูกค้าไอ้ตัวอย่างเงี้ย
นี่นะคะ ป้ายห้อยเยอะนะ
นี่ไงยูนิโคนี่
มันแพงนะอย่างเงี้ย
ป้ายห้อยเยอะเลย
ที่มันเป็นแบบซับเสื้อในอะค่ะ
ใช่
กระสอบอย่างเงี้ยหลายพันนะถ้าลูกค้าชอบก็ ตัวนี้คัดขายได้อีกนะคะไอ้พวกแบบเสริมทองอะค่ะ
น่ะเสริมทรงเสริมเต้าอ่ะลูกค้า นี่
นี่
มาก
เยอะมาไม่ใช่หน่อยนะฮะเหมือนกางเกงในเลย กับเสื้อในเลยเยอะ
เยอะจริงลูกค้า
ไว้นะ
เสื้อนี่เคยคุณอยู่
นี่
นะ
ได้เยอะเลยลูกค้าเนี่ย
นี่
ถ้าสะอาดใช้ได้นะลูกค้าสะอาดเลย สนใจรับได้เลยนะจ๊ะ
ข่าวพี่ยังไม่มาหรอพี่
หน้าไม้หลังไม้ได้เลย
ไปก่อนแล้วนะ
นี่ส่งรอบวันนี้เลยนะ
คงไม่ได้กินแล้วมั้งพี่ นี่
ตัวเล็กนับเลยดิ
นับ
นับป้าย เอาแบบคร่าวๆนะลูกค้านะ
ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยอ่ะ บอกให้
เอาแบบคร่าวๆนะลูกค้านะ
ประมาณสามร้อย
นี่
ว้ายเยอะเยอะ
เกือบห้าร้อยมั้งพี่
นะ
เกือบห้าร้อยอ่ะ เยอะจัด
เนี่ยลูกค้าแบบนี้เยอะมากเสริมเสริมแบบเสริมฟองน้ำนะ
นี่ สายเดียวนี่น่ารักน่ารักดูดิสายเดียว
เนี่ยเสริมแบบเสริมแบบเตาอ่ะลูกค้าสวย
ยูนิโคด้วยนะเนี่ย
มีบงมีแบรนด์อยู่แล้วนะค่าบงค่า
มีงาน
มิกกี้เมาส์อันนี้
แบรนด์นะ
ญี่ปุ่นนะคะเขาจะชอบทำแบบเสริมเต้าอย่างเงี้ยลูกค้า
มิกกี้ อ่า
ใช่ใส่แล้วสวยอ่ะไม่ต้องใส่เสื้อในก็ใส่นี่ก็มีเต้าแล้วอ่ะลูกค้าเนี่ยน่ารัก
เต่าปุ้ยมุย
เนี่ยลูกค้า
มา
นี
เอาเข้าอะไรอยู่จริงมือสั่นแล้วเนี่ย
่ สวยเลยลูกค้าน่ารักเนี่ยมีลูกมง
น่ารักมาก นี่ยูนิโค
พี่เสียใจ
ลูกไม้ประดับ
นะ
ด้วยนะพี่
ฮะ
เสียใจด้วย มีไก่ซิปสอง
นี่
เมื่อกี้มันบอกว่าสิบห้านาทีอ่ะ
สามทุ่มก็ยังไม่มา มันเร็วนะมั้งพี่
สิบห้านาทีอ่ะ ทางยาว
นี่เตาอบ จี ยู ด้วยอันนี้อ่า
นี่ลูกค้าสวยสวย
จี ยู นิโคก็มี
มีแบบเสริมเต้าเยอะมากลูกค้าเออ
ประเด็นคือ เห็นงานพร้อมกันนะลูกค้านะ
เห็นพร้อมกันนะเปิดพร้อมกันเลยลูกค้าเห็นด้วยกันน่ะเห็นพร้อมๆกันนะ
ประมาณนี้แหละ ให้เปิดก็เปิดแล้วนะ
เนี่ย ประมาณนี้แหละลูกค้ามันเยอะไง คร่าวๆคร่าวๆคร่าว
นับดินนับ
ข้าวข้าวข้าวแก้ว
ๆเออ
ข้าวอยู่ใส
ไม่คาเลนกับเสือแล้ว
คร่าวๆอ้าวนี่
ประมาณนี้นะลูกค้านะ
ไปอยู่ไหนครับ
โอเคตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะคะใครรับหลายลูกแจ้งได้เลยขอบคุณค่ะ